โอ้พระเจ้า เกิดอุบัติเหตุรถชนแล้ว ใครก็ได้เรียกรถพยาบาลที หยางหยาง ฉันรู้จุดประสงค์ของนายและเรื่องราวทั้งหมดของโลกนี้ ถ้านายต้องการจะจัดการกับกู้เหมยฉันก็จะช่วยนายเอง ฉันหวังว่าเมื่อนายฟื้นความทรงจำของโลกที่แล้ว ขอแค่นายอย่าโกรธฉันเลย เหรอเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่าฉันพลาดตักไปสองสามวินาทีเลยนะ แปลกจัง ฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างหายไปจากในฐานข้อมูลของฉัน ฟังข้านะ ระบบจะล้างข้อมูลของโลกนี้ และหน่วยความจำของ host ก็จะถูกล้างด้วยเช่นกัน ไม่ ไม่เอา ฮะ หยางหยางข้าผิดไปแล้ว มาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งเถอะนะ ข้าขอโทษ ได้โปรดอภัยให้ข้าด้วย เริ่มการล้างข้อมูล เอาล่ะนะคะ มาถึงตอนนี้จะมีการเฉลยของเรื่องราวที่ไม่เข้าใจนะคะ ทุกคนยังจำคลิปที่แล้วของแอปได้ไหมคะ ชุดในภาพวาดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่แอปบอกว่านางเอกเนี่ยเคยทำภารกิจของโลกนั้นมาแล้วนะคะ โลกนั้นก็คือเป็นโลกของปรมาจารย์อมตะนิยายที่พระเอกเขียนอยู่นั่นเองนะคะ พอนายเอกออกมาจากโลกของโอเมก้าเนี่ยนายเอกก็ไปทำภารกิจของโลกนั้นเลยนะคะ แต่ว่าไม่รู้เพราะเหตุอะไรนะคะ ทั้งนายเอกทั้งระบบและก็โลกนั้นน่ะถูก reset หมดเลยนะคะ พวกเขาจำอะไรไม่ได้เลยนะ ก็เลยดูเหมือนกับว่าพอนายเอกเนี่ยออกมาจากโลกโอเมก้าก็เลยมาโผล่ที่โลกของฮั่นจินไป่โดยตรงเลยนะคะ และเอนายเอกบอกว่าตอนที่ไปที่โลกนั้นน่ะนายเอกบอกว่าเขาเหมือนพลาดตัดไป สองสาม วินาที และไอ้ระบบก็บอกว่าการเดินทางหยุดชะงัก และมีอะไรหายไปจากในฐานข้อมูลอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนสามารถย้อนไปดูตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ได้เลยนะคะ แล้วก็คือตอนนี้เนี่ยเป็นการย้อนความนะคะ ไม่ใช่ย้อนเวลาหรือจำอดีตได้นะ แต่เป็นการย้อนความนะคะ นั่นก็คืออย่างอย่างในตอนนี้เนี่ยเขาเพิ่งออกมาจากโลกของโอเมก้านะคะ ส่วนฉากที่พระเอกกับนายเอกเนี่ยร้องไห้เนี่ยเป็นฉากที่นายเอกเนี่ยตอนที่ไปทำภารกิจในโลกนั้นนะคะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเนาะ ส่วนฉากนี้นะคะ เป็นฉากที่ตอนที่เขาเนี่ยมองลูกชายเขาที่สุสานนะคะ เอาเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ ลูกหลานก็จะได้พรของตัวเอง และพวกเขาก็จะมีชีวิตของพวกเขาเอง ก็สมเหตุสมผลนะ ระบบกำลังเข้าสู่โลกที่หก โลกแห่งการบ่มเพาะ ระวังนะ เฮ้อ นี่เป็นสถานการณ์ที่สร้างความเสียหายให้กับตัวเองจริงๆ ฉันได้พบกับเจ้าของร่างเดิมที่ไร้ประโยชน์แบบนี้ได้ยังไงเนี่ย แม้ว่าเจ้าของร่างเดิมจะไร้ประโยชน์และโง่เขลา แต่เขาก็มาจากตระกูลโม่นะ ธุรกิจที่ยอดเยี่ยมของตระกูลโม่สามารถเลี้ยงดูเขาได้อย่างง่ายดาย ไม่งั้นในโลกแห่งการฝึกฝนอมตะแห่งนี้ ก่อนฮอสจะมาถึงเขาคงตายไปแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ประเด็นสำคัญคือเจ้าของร่างเดิมเห็นได้ชัดว่าเป็นแค่คนไร้ประโยชน์ แต่เขาคิดว่าตัวเองได้รับบทบาทของตัวเอกมา และยืนกรานที่จะกลายเป็นอมตะ เพิ่งฝึกเขาก็โดนวางยาพิษ และเขาก็ขุดหลุมใหญ่ให้กับฉันก่อนที่เขาจะตายอีกด้วย ระบบแจ้งเตือนภารกิจของโลกนี้คือ ทะยานขึ้นสู่สวรรค์ ขึ้นสู่สวรรค์กับผีนะสิ แกคิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่าร่างกายนี้มันเป็นยังไงอ้าฉันเวียนหัวนะโฮสใจเย็นๆก่อน อย่าโกรธเลยนะพ่อโฮสฉันพานายมาที่นี่เพื่อหาทางลัด ในลานบ้านนี้มี เอ็น พี ซี อยู่ และเขาก็มีสมบัติอยู่ด้วย ในเนื้อเรื่องเดิมเขาเป็นคนที่ช่วยตัวเอกชายโม่กังเซิง ปรับปรุงรูปร่างกระดูกของเขา โอ้ ถ้าไม่ใช่เพราะลูกของฉัน ใครจะติดอยู่บนผนังกลางดึกแบบนี้ได้ล่ะ หวา <coughs> เฮ้ นี่ระบบมีผีอยู่ข้างในเหรอ คงไม่ใช่ว่ามีผีอยู่ข้างในหรอกใช่ไหม นายทำภารกิจอยู่ในนิยายนะ เป็นเรื่องปกติไหมที่จะมีผีน่ะ อย่าเพิ่งตกใจไป ฉันจะท่องพระสูตรเพชรและดอกเหมยในเจกันทองคำให้นายฟังเอง ลุยเลย นายมีประโยชน์อะไรบ้างเนี่ย นายทำอะไรไม่ได้เลย ทำได้แค่มองหาปัญหาเท่านั้น โอ๊ย จะขึ้นสวรรค์แล้ว ยังไงก็ตาม ทั้งหมดก็เพื่อภารกิจทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นผีหรือปีศาจอะไรก็ตาม ก็แค่สู้ นั่นใคร ว้า เอ๊ะ ไม่ถูกต้อง ฟังดูเหมือนคนป่วยเลย เฮ้ เขาเอาชนะฉันไม่ได้แน่นอน ฉันต้องรีบเข้าไปแล้ว เจ้า เจ้าเป็นคนหรือผี เชี่ย ผีผู้ชายยี่ห้ออะไรวะเนี่ย สวยจัง ไม่ไม่ไม่ ฉันตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าจะมีแค่เขาเท่านั้น ถ้าเป่าซืออยู่รู้ว่าฉันตกตะลึงกับคนอื่น เขาคงหึงตายแน่ <coughs> เจ้าเป็นใคร ข้ามีนามว่าโม่จือหยาน ข้ามาที่นี่เพื่อขอยืมสมบัติหน่อย สมบัติ อย่ากังวลไปเลย ข้าเป็นคนที่รักษาคำพูด หลังจากข้ายืมสมบัติไปแล้ว ข้าจะคืนมันให้เจ้าในสภาพสมบูรณ์อย่างแน่นอน หากข้าผิดสัญญา ขอให้จักรพรรดิอมตะปล่อยสายฟ้าลงมา และระเบิดข้าให้กลายเป็นเถ้าถ่านไปเลย <laughs> เจ้านี่ช่างมีความจริงใจจริงๆ ทำไม ดวงตาของเขา ทำไมถึงรู้สึกคุ้นเคยขนาดนี้ เราเคยเจอกันมาก่อนไหม เออ อาจจะไม่เคยนะ ถ้าฉันได้เจอกับคนที่สวยแบบเขา ฉันจะไม่มีวันลืมเขาแน่นอน ตกลงจะเอายังไง เจ้าเต็มใจที่จะยืมสมบัติของเจ้าให้ข้าหรือเปล่า ถ้าเขาปฏิเสธแล้วก็ ฉันก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องแย่งมันมาอย่างสุภาพให้ได้ ถึงตอนนั้นนายจะมาโทษฉันไม่ได้นะ นั่นน่ะเหรอสุภาพของนาย ค่ะ <laughs> เอ๋ เจ้าเป็นอะไรไหม ถ้าไม่อยากยืมก็ไม่ต้องยืมก็ได้ ไม่เห็นต้องอาเจียนเป็นเลือดเลย ข้าไม่เป็นไร มันเป็นปัญหาเก่าของข้า หนุ่มหล่อคนนี้พยายามแบล็กเมลฉันอยู่หรือเปล่านะ พวกคนในตระกูลโม่โง่หรือไง ที่เอาคนป่วยมาซ่อนไว้ที่นี่เพื่อปกป้องบ้านของพวกเขาจากโรคร้ายงั้นเหรอ เขายังบอกอีกว่าเขาเป็นผู้ฝึกตนลึกลับ แต่นี่ไม่ได้ดูเหมือนแบบนั้นเลยนะ เป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นตาแก่หัวหน้าตระกูลโม่ผู้เป็นอมตะที่โลภมากในความงาม ส่งผลให้เขาถูกขังไว้ที่นี่ เพราะไม่ยอมเชื่อฟัง เลยทำให้คนงามเกิดอาการซึมเศร้าและป่วย อย่าดู อาร์ สิบแปด ที่เกี่ยวกับการเล่นถูกขังและบังคับให้รักสิ เข้าใจไหม เจ้าต้องการยืมสมบัติอะไรหรือ หรือสิ่งที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างกระดูกได้ ใช่แล้ว น้องชายคนนี้ต้องการปลูกฝังความเป็นอมตะ ข้าได้ยินมาว่าศิษย์พี่มีสมบัติที่ช่วยให้คนอื่นสามารถปรับแต่งกระดูกของตัวเองได้ ดังนั้นข้าจึงอยากจะยืมมันมา คนป่วยคนนี้แข็งแกร่งมาก อายุสิบเก้าปี สายเกินไป ในเนื้อเรื่องเดิม ตอนที่นายช่วยพระเอกโม่เฉียงเซิง ปรับแต่งกระดูกของเขา ตอนนั้นเขาก็อายุยี่สิบเจ็ดแล้วนะ นายไม่ชอบฉันเพราะฉันแก่เกินไปเนี่ยนะ ข้าเหนื่อยเล็กน้อย ส่วนเรื่องสมบัติไว้ข้าตื่นแล้วค่อยมาคุยเรื่องนี้กันต่อ เฮ้อ ฉันได้ยินมาว่าหัวหน้าตระกูลโม่มีความปรารถนาอย่างมาก และมีป้าป้านางสนมอยู่รอบตัวเขามากกว่าสิบคน ไม่น่าแปลกใจเลยที่คนงามจะดูถูกเขา โธ่ เจ้าตัวน้อยที่น่าสงสารคนนี้ ช่างน่าสงสารจริงๆ ถ้างั้นฉันจะอยู่กับนายเอง ฮ่า เจ้าลืมข้าได้ไง ฉันเสียเวลาทั้งคืนโดยเปล่าประโยชน์และไม่ได้อะไรเลย แม้ว่ายังไงเขาก็ยังเป็น เอ็น พี ซี ที่ป่วยอยู่และไม่สามารถหลบหนีได้ ถ้านายไปที่นั่นอีกสองสามครั้ง นายก็สามารถขอยืมสมบัติได้ตลอดเวลา ฉันรู้สึกเหมือนว่ากำลังลืมอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเลย อะ นายพลาดเวลามื้ออาหารในครัว อะ อาหารเช้าของฉัน ห้องของโมจือหยาน หิวมาก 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 อาหยาง อาจู อาจู ลูกสาวของนางสนมของตระกูลโม่ ข้าได้ยินมาว่าวันนี้เจ้าไม่ได้ไปที่ครัวเพื่อทานอาหาร ข้าเลยเดาว่าเจ้าคงตื่นสาย ข้านำขนมสองจานมาฝากเจ้าโดยเฉพาะ รีบกินซะ ฮ่าฮ่าอาจู ข้าโชคดีมากที่มีเจ้าอยู่ ข้าจะจำขนมสองจานของเจ้าไปตลอดชีวิตเลย <laughs> โอ้พระเจ้า เธอต้องเป็นนางฟ้าแน่แน่ กินอย่างหมาป่า ท่านพี่เฉียงเซิง ทำไมไม่เข้ามาล่ะ โม่เฉียงเซิง บุตรชายคนโตของตระกูลโม่ พระเอกของเรื่อง เฮ้ นี่พระเอกของเราในโลกนี้โม่เฉียงเซิง ตัวเอกชายผู้มีความภาคภูมิใจไม่ใช่หรอ สำหรับตัวเอกชายของโลกประเภทนี้ ทางที่ดีควรอยู่ให้ห่างไว้จะดีกว่า ไม่งั้นเขาอาจจะกลายเป็นอุปสรรคของฉันตอนขึ้นสู่สวรรค์ก็ได้ ขอคารวะอาจารย์เฉียงเซิงขอรับ เจ้าไม่จำเป็นต้องสุภาพขนาดนั้น ทำไมเขาถึงมีความสุขมากตอนที่พูดคุยกับอาจู แต่ทำไมพอเจอข้าเขาถึงหงุดหงิดเช่นนี้กัน เอ๋อาหยาง เมื่อวานเจ้าพักผ่อนไม่เพียงพอหรือ เจ้าดูหน้าซีดมากเลยนะ อาจจะมั้ง เป็นไปได้ไหมที่วัณโรคจะดูดพลังหยางของฉันไปน่ะ ดื่มน้ำร้อนให้มากและพักผ่อนให้เยอะ คนตรงไปตรงมาแบบไหนพูดแบบนี้ นี่มัน ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าทัศนคติของโม่เฉียงเซิงดูละเอียดอ่อนมาก อาจูเป็นลูกสาวของนางสนมคนที่ห้าผู้เป็นที่รัก เจ้าของร่างเดิมได้เป็นเพื่อนกับเธอ เพราะเขาช่วยเธอไว้ตอนตกน้ำเมื่อสี่ปีก่อน หลังจากที่เจ้าของร่างเดิมได้รู้จักกับโม่เฉียงเซิงผ่านอาจู และโม่เฉียงเซิงก็ได้พยายามที่จะมีส่วนร่วมในความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนโดยตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ เพียงแต่เขาไม่ชอบพูดและทำอะไรที่เคร่งครัดซึ่งไม่น่ารักเท่าไหร่ เป็นไปได้ไหมว่า ท่านพี่เฉียงเซิง ท่านขอร้องให้ข้านำเค้กมาให้อาหยาง แต่ท่านกลับซ่อนตัวอยู่นอกประตูและปฏิเสธที่จะเข้ามา ตอนท่านเจออาหยาง ท่านก็ไม่พูดอะไรมาก เพราะอะไร เพราะข้า ช่างเถอะไม่มีอะไรหรอก การฝึกตนเป็นสิ่งสำคัญ เรากลับกันเถอะ โอ้ ตกลง เพราะเขาแอบชอบ host เอ็น พี ซี ชาเขียวตัวนั้นเขามีคู่แข่งความรักแล้ว เจ้าของร่างเดิมเป็นทายาทของตระกูลโม่คนหนึ่ง แต่เขาอาศัยอยู่ที่นี่ไม่ต่างจากคนรับใช้เลย เมื่อไหร่ฉันจะได้ใช้ชีวิตสบายๆและเพลิดเพลินไปกับอาหารและไวน์ดีๆ โดยไม่ต้องทำงานแบบนี้กันนะ พ่อ host ดูสิ มีจดหมายอยู่ด้วย มาเอาสมบัติหลังตีสามงั้นเหรอ สมบัติ สมบัติอะไร เขากำลังพูดถึงการประกันตัวระหว่างพิจารณาคดีงั้นเหรอ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นข้อความจาก เอ็น พี ซี คนนั้นนะ เขาบอกให้นายมาเอาสมบัติหลังตีสาม พระเจ้าช่วย ในที่สุดฉันก็จะได้ก้าวไปสู่ขั้นแรกของการเลื่อนระดับแล้ว หลังตีสาม ไม่เลวเลย เจ้าตรงต่อเวลาดีนี่ โอ้ ขอบคุณมาก แต่ฉันตะลึงกับรูปลักษณ์ของผู้ชายคนนี้จริงๆ สมบัติที่เจ้าต้องการอยู่ในลิ้นชัก ไปหยิบมันมาด้วยตัวเอง เข้าใจแล้ว นี่มันเป็นไปได้ไหมว่านี่คือทักษะลับเพียงหนึ่งเดียวที่สามารถทำลายสวรรค์และโลกได้ มานี่สิ ข้ามีเรื่องจะบอกเจ้าสองสามคำ ท่านมีอะไรอยากจะบอกข้าขอรับ ท่านผู้อาวุโส นามของข้าคือฮั่นจินไป โลกนี้พระเอกก็ชื่อฮั่นจินไปนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าพระเอกคนนี้ใช้พลังของตัวเองข้ามไปที่อีกโลกหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็ใช้ชื่อเดิมของโลกนี้นะคะ ทำไมเขาต้องแนะนำตัวขึ้นมาแบบกระทันหันด้วยล่ะ การรู้จักชื่อของคนงามจะช่วยให้ฉันพัฒนาตัวเองขึ้นได้งั้นเหรอ ตำราในมือของเจ้าเป็นเพียงครึ่งหนึ่งของสมบัติเท่านั้น และเจ้ายังไม่สามารถฝึกฝนกับมันได้ในตอนนี้ เอ๋ ทำไมล่ะ แล้วข้าจะต้องรออีกนานแค่ไหน พ่อโฮสอย่ากังวลเลยนะ ฉันสงสัยว่า เอ็น พี ซี ตัวนี้อาจจะมีอะไรอยากจะพูดอีก เนื่องจากเขาเต็มใจที่จะให้ทักษะลับกับนาย นั่นแปลว่าเขาสนใจการฝึกฝนของนาย และเขายังบอกชื่อของเขาให้นายรู้โดยเฉพาะอีกด้วย ฉันคิดว่าเขากำลังบอกเป็นนัยๆว่านายควรจะมาเป็นลูกศิษย์ของเขา อะ ก็สมเหตุสมผลแฮะ ในที่สุดฉันก็ก้าวไปข้างหน้าได้ โดยการกอดต้นขาของคนคนนี้ไว้ อาจารย์ฮั่นได้โปรดรับข้าเป็นลูกศิษย์ของท่านด้วยเถอะขอรับ ข้าสัญญาว่าจะดูแลท่านในตอนแก่ และจะอยู่เคียงข้างท่านไปจนชั่วชีวิต ฉันให้คะแนนฉากนี้เต็มสิบเลย นับถือนับถือ ตอนแก่ชั่วชีวิต นี่ข้าแก่ขนาดนั้นเลยหรือ เจ้าจริงจังงั้นหรือ จริงยิ่งกว่าจริงซะอีก เป็นอาจารย์แค่หนึ่งวัน จะเป็นพ่อตลอดไป ข้าเต็มใจที่จะรับใช้ท่านทุกวันและตลอดชีวิต จะมารับใช้ข้าทุกวันเลยหรือ ตกลง ข้าจะรับเจ้าเป็นศิษย์ของข้า งั้นท่านอาจารย์ ท่านช่วยสอนทักษะอีกครึ่งหนึ่งให้ข้าได้หรือไม่ ขอแค่ภารกิจนี้สำเร็จ ถึงจะเสียหน้าก็ไม่เป็นไร <laughs> ทักษะนี้ไม่สามารถสอนกันได้ในปัจจุบัน นั่นสินะ การจะฝึกฝนทักษะที่ทรงพลังเช่นนี้ เราจะต้องเลือกวันมงคล ท่านอาจารย์โปรดวางใจได้ ข้าจะไม่แอบดูข้างในแน่นอน ข้าจะเก็บตำราเล่มนี้ไว้เป็นเหมือนสมบัติล้ำค่าเมื่อข้ากลับมาอีกครั้ง ดีมาก ศิษย์รักของข้า กลับมาอีกครั้งหลังจากนี้สามวันนะ ขอรับท่านอาจารย์ <laughs> ขอพระเจ้าอวยพรให้ข้า โปรดช่วยให้ข้าเปลี่ยนจากขยะให้เป็นสมบัติที ก้าวหน้าอย่างราบรื่น ทำภารกิจนี้ให้สำเร็จโดยเร็วที่สุด และไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดด้วยเถอะ พ่อฮอต นายไม่อยากเห็นสิ่งที่เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้จริงๆหรอ ไม่ว่าอย่างไง มันก็เป็นทักษะที่ทรงพลังมากนะ ในเมื่อฉันสัญญากับอาจารย์ผู้งดงามของฉันแล้ว เพราะงั้นฉันไม่ควรแอบดูมัน โมจีหยาน มีเรื่องอะไรงั้นเหรอ โมจีหยาน เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าทำอะไรผิด เจียจินเหยียน น้องสาวของนางสนมลำดับที่สิบสามของตระกูลโม่ ฉันจำได้ว่าเจียนจินเหยียนเคยพยายามล่อลวงตัวเอกชายโม่เฉียงเซิงมาก่อน และถูกหัวเราะเยาะมาเป็นเวลานาน ทำไมวันนี้เธอถึงคิดจะมาสร้างปัญหาให้กับฉันล่ะ ท่านช่วยอธิบายให้ข้าทราบอย่างละเอียดได้ไหมว่านี่คือความผิดประเภทไหนกันและข้าจะดูสถานการณ์ก่อนที่จะดูว่าข้ารู้เรื่องนี้หรือไม่ เจ้าเป็นแค่ลูกหลานตระกูลสายรองแต่เจ้ากลับพูดจาฉะดฉานซะจริงนะ เจ้าขโมยขนมของน้องสาวข้าและกล่องอาหารก็อยู่ตรงนั้นด้วยเจ้าถูกจับได้คาหนังคาเขาเช่นนี้แล้วเจ้ายังจะกล้าปฏิเสธอีกหรือ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วเจียงจินเหยียนแอบชอบโม่เฉียงเซิงแต่โม่เฉียงเซิงกลับมาหานายตลอดเพราะงั้นเธอเลยไม่ชอบนายไงล่ะแม่งเอ้ยการพัวพันกับตัวเอกทีไรมีแต่เรื่องยุ่งยากตามมาทุกที ขนมพวกนี้คุณหนูอาจูเป็นคนให้มาท่านกำลังจะบอกว่าคุณหนูอาจูก็เป็นหัวขโมยด้วยเหมือนกันหรอครับพลิกสถานการณ์ นี่เจ้า อาจูทำลายความสัมพันธ์ที่ดีของฉันกับเฉียงเซิงมาหลายครั้งแล้วเป็นเพราะนางได้รับความโปรดปรานจากตระกูลโม่ข้าจึงไม่สามารถแตะต้องนางได้ทำให้ข้าต้องเอาความโกรธมาลงกับคนรับใช้แบบนี้ไงล่ะ คุณหนูเจียงเหล่าทวยเทพกำลังเฝ้ามองเราอยู่ข้ากล้าสาบานต่อสวรรค์หากข้าเป็นหัวขโมยขอให้ฟ้าผ่าลงมาที่ข้าเลย คุณหนูท่านกล้าสาบานหรือไม่หากท่านไม่กล้าแสดงว่าท่านกำลังกล่าวหาข้าอย่างผิดๆงั้นข้าจะรายงานเรื่องนี้ให้นายน้อยเฉียงเซิงทราบอย่างแน่นอน เจ้ากล้าดียังไงได้ข้าสาบานหากข้ากล่าวหาเจ้าจริงๆขอให้สวรรค์ลงโทษข้าด้วยสายฟ้า อ้า เชี่ยเลยวันนี้เขาเพิ่งโดนฟ้าผ่าลงมาที่ปากใช่ไหม ห้องโถงใหญ่ของตระกูลโม่ คุกเข่าลง ท่านผู้นำท่านต้องช่วยข้านะเจียงจิงหลิงนางสนมระดับที่สิบสามของตระกูลโม่ เจ้าปีศาจนี่เขาสร้างสายฟ้าและผ่าลงมาที่น้องสาวของข้าจนหมดสติ <laughs> อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้เลยนะข้าในฐานะผู้นำตระกูลข้าจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเจ้าแน่นอน โม่เฉียนชูผู้นำตระกูลโม่ โธ่ตาแก่วิตฐานคนนี้กับนางสนมที่ชั่วร้ายเป็นคู่ที่เหมาะสมกันจริงๆคนมาเอามีดมาตัดมือเจ้าปีศาจนี่ซะแล้วแตะมันออกไปจากตระกูลขอรับท่านเจ้าตระกูล เดี๋ยวก่อนถ้าฉันถูกตัดมือออกนั่นถือเป็นการบาดเจ็บจากการทำงานใช่หรือเปล่านายยังมีใจมาพูดเล่นกับฉันอีกเหรอพระเจ้าเป็นคนที่ขี้เหนียวมากและเขาจะให้สวัสดิการกับพนักงานขนาดนั้นได้ยังไง อ้าเขาจะตักมันออกจริงๆแล้วนะ ฉันรู้ว่านายกำลังรีบแต่อย่ารีบร้อนขนาดนั้น หยุดซะ ดูสิเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าอย่ารีบร้อน เฉียงเซิงทำไมเจ้าถึงมาที่นี่แทนที่จะฝึกฝนอย่างหนักล่ะ จริงจัง ท่านพ่อข้าเพิ่งได้ยินเรื่องนี้เลยมาอธิบายขอรับคุณหนูเจียงเป็นคนให้กล่องอาหารแก่ข้ามาขอรับแต่อาจูรู้สึกเสียดายจึงมอบให้กับโม่จือหยานดังนั้นเขาไม่ได้ขโมยมันไปขอรับ ส่วนเรื่องของฟ้าผ่าจากสวรรค์นั้น จริงๆแล้วมันผ่าผิดที่และไม่เกี่ยวอะไรกับโม่จือหยานเลยขอรับ ผ่าผิดที่หรือ ใช่แล้วขอรับ ข้าเพิ่งสร้างรากฐานของตัวเองขึ้นมาได้ และข้าคิดว่าคงไปทำให้สายฟ้าผ่าลงมาขอรับ ข้าหวังว่าท่านพ่อคงหันเหความสนใจมาที่การสร้างรากฐานของข้าได้นะ เจ้าสร้างรากฐานของเจ้าขึ้นมาได้แล้วหรือ ดีดีดี ฮ่าฮ่าฮ่าก่อนหน้านี้หมอดูเคยบอกว่าเจ้ามีกระดูกอมตะ และมันก็เป็นเรื่องจริง ตระกูลม่อมีความหวังแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าอีกสองเดือนเจ้าจะได้ไปที่นิกายเฮาเทียน นิกายนี้มีคนเก่งๆมากมาย แม้เจ้าจะสร้างรากฐานไว้แล้วก็ตาม เจ้าก็ไม่ควรนิ่งนอนใจ และยังต้องฝึกฝนอย่างหนักให้ดี ข้าเข้าใจแล้วขอรับ เออ ข้าอยากให้ม่อจือหยานเป็นคนรับใช้ให้ข้านะขอรับ ท่านพ่อ ท่านจะอนุญาตได้หรือไม่ ตามใจเจ้าตามใจเจ้า ขอบคุณมากขอรับท่านพ่อ ฮึม จือหยาน ข้าขอโทษ ข้าเป็นคนขอให้ส่งกล่องอาหารให้เจ้า แต่มันกลับทำให้เจ้าเดือดร้อนแทน ข้าไม่ได้ตั้งใจจะปฏิบัติกับเจ้าเหมือนคนใช้ เพียงแต่ว่าลานบ้านด้านนอกนั้นมันยากจน และการติดตามข้ามาทำให้ชีวิตของเจ้านั้นดีขึ้น ถ้าให้พูดตามตรงนะ ฉันคิดว่าม่อเฉียงเซิงเหมือนนายนิดหน่อย เขาเป็นผู้ชายตรงไปตรงมา ทุกอย่างที่เขาทำจะส่งผลเสียกับฉันทั้งนั้น นายน้อยเฉียงเซิง ไม่จำเป็นต้องขอโทษข้าหรอกขอรับ ข้าเป็นเพียงคนรับใช้เท่านั้น ข้าควรจะขอบคุณนายน้อยเฉียงเซิงที่ช่วยข้าไว้ นายน้อยเฉียงเซิงงั้นเหรอ ทำไมเขาถึงชอบทำเหมือนข้าเหมือนเป็นคนนอกอยู่เสมอ อาหยาง ข้าได้ยินมาว่าเจ้าจะติดตามท่านพี่เฉียนเซินตั้งแต่นี้ไป ดังนั้นมันจะสะดวกกว่าสำหรับข้าที่จะเล่นกับเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าดูสิ ข้านำไก่ย่างมาให้เจ้าเพื่อฉลอง ว้าวอาจู เจ้าเยี่ยมที่สุดเลย นั่นสินะ หากจือหยานชอบใครสักคน มันควรจะเป็นอาจู เด็กน้อยที่น่าสงสาร ทำไมนายถึงต้องมาหลงรัก host ของฉันด้วย ฮะ ในใจของเขาไม่มีที่ว่างให้ใครอีกแล้ว นอกจากชาเขียวตัวนั้น ท่านอาจารย์ เจ้ามาแล้ว ท่านอาจารย์กำลังดูอะไรอยู่เหรอ เหมือนเขาจะเหงาๆนะ เจ้าเคยมีความฝันบ้างไหม ในความฝันมีอะไรอยู่ เอ็ม ในฝัน ในฝันมีปลาเปรี้ยวเผ็ด หมูหันลวดน้ำมันพริกเผ็ด เส้นบะหมี่เปรี้ยวๆ และเต้าหู้เหม็น และยังมีชาเขียวกับชาเขียวตัวน้อยด้วย <coughs> ท่านอาจารย์ ท่านไม่เป็นไรใช่ไหมขอรับ เจ้าชอบชาเขียวงั้นหรือ ใช่แล้ว ข้าชอบมัน อย่างไรก็ตามท่านอาจารย์ วันนี้พวกเราจะเรียนศิลปะการต่อสู้กันแล้วใช่ไหมขอรับ เจ้าไม่เคยอ่านตำราเล่มนี้มาก่อนเลยหรือ เนื่องจากท่านอาจารย์บอกข้าไม่ให้ดูมัน ข้าจึงฟังท่านอาจารย์และรักษาไว้โดยไม่เคยเปิดมันดูเลย เจ้าอย่าเรียนรู้มันจริงๆงั้นหรือ ขอรับ ตราบใดที่ข้าสามารถสร้างกล้ามเนื้อและกระดูกขึ้นมาใหม่ และฝึกฝนจนกลายเป็นอมตะได้ ข้าก็ยินดีที่จะอดทนต่อความยากลำบากแบบไหนก็ได้ ตกลงมานี่สิหยางหยาง หยางหยาง อย่ากลัวไปเลยหยางหยาง คราวนี้ข้าจะปกป้องเจ้าเอง ท่าน ท่านเรียกข้าว่าหยางหยางใช่ไหม เจ้าเป็นอะไรไป เขาจำข้าได้แล้วงั้นหรือ ท่านแค่ลองเรียกชื่อข้าออกมา อ่ะอืม ได้ หยางหยาง <laughs> ฉันคิดว่าความปรารถนาของเขาได้เป็นจริงแล้วในโลกก่อน และเขาคงจะไม่ตามฉันมาอีก แต่ฉันไม่คิดเลยว่าจะเป็นเขาจริงๆ เจ้าร้องไห้ทำไม ข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลวร้ายเลยนะ ทำไมเขาถึงร้องไห้แล้วล่ะ ฉันร้องไห้แบบนี้มาทำให้ฉันดูเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกเลย ข้าไม่เป็นไร เพียงแต่ข้าห้ามตัวเองไม่ได้ชั่วขณะ ฮือฮือซึ้งใจมาก มีความสุขจัง แม้จะผ่านมาแล้วกี่ชาติ แต่ความรักก็ยังคงเป็นของนาย ใครจะมาเข้าใจกันล่ะ ฮือฮือโอเค นายมีความหน้าไหว้หลังหลอกมากกว่าฉันนะ เอาล่ะ อย่าร้องไห้เลย ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง อาจารย์อยู่นี่แล้ว ลูกศิษย์ตัวน้อยของข้าอ่อนโยนเกินไปแบบนี้ไม่ดีเลย ข้าควรทำยังไงดี ถ้าเจ้าอยากร้องไห้ก็ไม่ควรไปตอนนี้สิ แม่งเอ้ย ไอ้แก่โรคจิตนี่ ทะท่าน ท่าน เกิดอะไรขึ้นหรือ มีบางอย่างผิดปกติ ผิดปกติอย่างร้ายแรง ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปทุกอย่างจะยิ่งแปลกขึ้นไปอีก เหอ ฉันต้องเปลี่ยนเรื่องคุย ท่านอาจารย์ ทำไมท่านไม่สอนทักษะนี้ให้ข้าล่ะขอรับ เฮ้อ ลองเปิดดูสิ ว่านั่นคืออะไร หมายความว่ายังไงขอรับ ว้าว เป็นโมเสสที่สวยงามจริงๆ นั่นน่ะนี่มัน นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ฉันเอาภาพวาดของหลงหยางมาเสนอสามวันเลยงั้นเหรอ พ่อฮอตใจเย็นก่อนนะ และฉันยังบูชาขอพรอย่างศรัทธาทุกเช้า ฉันเป็นคนโง่แบบไหนกันเนี่ยแฮมอันที่จริงมันไม่ใช่หนังสือประเภทที่เจ้าคิดหรอกนะ แต่มันเป็นเทคนิคการบำเพ็ญคู่ เฮ้ จริงเหรอ ข้าขอดูอีกทีนะ นี่เป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้จริงๆใช่ไหม เป็นไปได้ไหมที่การฝึกบำเพ็ญคู่กับข้าจะทำให้เขารู้สึกไม่เป็นธรรม ข้ารู้สึกเหมือนศักดิ์ศรีของข้าถูกบั่นทอน แม้ว่าการบำเพ็ญคู่จะไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่ข้าไม่อยากทำมันเพราะน้ำตา หา ข้าเป็นคนที่อยากได้อะไรสักอย่างโดยไม่ต้องเสียตังค์สักแดงเดียว มันยากที่จะทำอ่ะ ศิษย์น้อยของข้า เจ้าพูดอะไรน่ะ พูดอีกครั้งสิ ไม่ดีแล้ว เขาคิดจะต่อต้านข้าแล้ว ข้าต้องสอนบทเรียนให้เขาซะแล้วสิ <laughs> แล้วเราจะทำอะไรได้อีก ข้าปล่อยให้ท่านอาจารย์ทำงานหนักไม่ได้หรอกนะ ใช่ไหมล่ะ หากท่านไอเป็นเรื่องในตอนที่ทำงานอย่างหนักกับข้าขึ้นมาจะทำยังไง ในความคิดของศิษย์น้อยของข้า อาจารย์ของเจ้าไร้ประโยชน์ขนาดนั้นเลยหรือ ศิษย์ของข้าเอ๋ย เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลมากขนาดนั้น มันไม่มีประโยชน์ที่จะพูดให้มากความ เดี๋ยวลองแล้วเจ้าจะรู้เอง หวา เดี๋ยวก่อน ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ขอรับ สุขภาพของท่านไม่ค่อยดี ท่านไม่จำเป็นต้องฝืนตัวเองพิสูจน์ศักดิ์ศรีของท่านมากขนาดนั้นหรอกขอรับ เออ ศิษย์ตัวน้อย เจ้าควรจะดูแลตัวเองก่อนนะ ท่านอาจารย์ ละระบบ ตัวสั่น ขอโทษทีนะ แมวร้องเหมียวเหมียวตลอดทั้งคืนเพื่อผสมพันธุ์ ฉันก็เลยบล็อกมันไว้ เพราะมันเสียงดังมาก ฮอตนายอยากได้บุหรี่หรือเปล่า นายมีของที่ช่วยต่อชีวิตได้ไหม ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะตาย โธ่สาเหตุการตายของนายดูไม่ดีต่อในใบมรณบัตรเลย เพราะงั้นจงเข้มแข็ง พยายามเอาชีวิตรอดให้ได้ และต่อสู้ต่อไป ชายชราผู้นี้คือเทพของดินแดนแห่งนี้ ข้าขอแสดงความยินดีต่อท่านจักรพรรดิอมตะ ขอให้ท่านจักรพรรดิอมตะปลอดภัย ท่านมีสิ่งใดจะสั่งข้าหรือขอรับ ชายหนุ่มที่อยู่ข้างในคือคู่ครองอมตะของข้า เจ้าจงไปปกป้องเขาให้ดี หากเขาสูญเสียผมแม้แต่เส้นเดียว ข้าจะถือว่ามันเป็นความผิดของเจ้า ขอแสดงความยินดีกับท่านจักรพรรดิอมตะที่ได้พบคู่ครองอมตะของท่านขอรับ ข้าจะปฏิบัติคำสั่งของท่าน และจะปกป้องคู่ครองอมตะของท่านให้ดีขอรับ